ไปละ
โอ้ย เอาบักเขือเด้อ เออ เอาโลด โอ้ย
อันนี้ก็มาส่งน้ำนะครับ
เก็บอีกแล้ว
บ่อนเก่า ตาสงค์ฝากเขาปลูกไว้
โอ้ย เขือไปเมาะอยู่ดอก
ฮะ
เอาไปเมาะไปตำ บ่ได้ไปขายดอก ไปกิน
ถ้าเขาฉีดยาเด้ซะ
ว้าย เขาบ่มีเงินซื้อยาฉีดดอก
<laughs>
ดกเด้อ
เออ หน่วยใหญ่แท้ว่าตาสงค์
พ่อพ่นยาเถอะ
ฮะ
คันมันว่าพ่อพ่นยาสิเบิ่งเอาละ
เจ้าก็บ่ได้ตายผู้เดียวตั๊ว
เออ บ่ กูก็ละเมาะไปวัดซะก่อน
<laughs>
ให้กูกินซะก่อน
บ่ไป
โอ้ย
วายเอาหลายแท้ เจ้าของเฮือนก็สิบ่ได้กิน
บ่
เออ
ขอเด้อ ครับ บักแตงเร็ว
ฮะ
บักแตง
ฮะ
มันคือตายวะ
เอ้า มันอันนี้นี่ เอาโลด
พ่นยาอยู่บ่
บ่ได้พ่น
โอ้ พอ
อิ่มแล้วบ่
พอ อย่าว่าได้พ่นยา ตายก่อน
โอ้ กินสดๆ เลย